ขณะนี้เวลา สามทุ่มกับอีกยี่สิบเจ็ดนาทีโดยประมาณสามทุ่มครึ่งครับพี่น้อง สิมา ติดตามเอาสิ่งของครับ มาคอนงาใหม่ไว้บ้านนี้ เหนื่อยมันหนีบเอาออกมาได้เมื่อยแห้งเจ็บท้อง เลยเมื่อบานก่อน อย่ามันฝนตกครับมันอย่ามันพี่ เข้ามาแล้วครับ ลงมาแล้วครับ ปลาเลยทิมเลย เอาเรือมตกแล้วตัวนี้ นะครับ หลุดลงมาแล้ว ห้ามึง ไม่คือหักว่ะ เรียบร้อยครับโอ้ย ให้น้ำมันตกลง